มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอน จักรพงษ์ทัวร์ลงหนักนะคะ กลายเป็นกรณีดราม่าร้อนสนั่นโลกโซเชียลค่ะหลังมีคนบนโลกออนไลน์ได้เข้ามาคอมเมนต์ วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงกับการให้สัมภาษณ์ของผู้หญิงข้ามเพศแอน จักรพงษ์ที่ได้เล่าเรื่องราวชีวิตรักนะคะคบหนุ่ม4คนในเวลาเดียวกันผ่านทางรายการแฉ โดยเทปนี้เจ้าตัวเผยว่าได้เลิกรากับแฟนหนุ่มคลินบอนแดดหรือว่าพี่หมีนะคะอดีตแฟนเก่าของนางงามจักรวาล แคทริโอนาเกรค่ะเพราะว่าทนความเกเรไม่ไหวเมาจนไม่ทำงานต่อยน้องชายแถมซาดิสนะคะพร้อมทั้งบอกว่านางงามจักรวาลก็เลิกราเพราะเหตุผลนี้เช่นกันค่ะ และประเด็นนี้นะคะได้กลายเป็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลอย่างหนักนะคะ เมื่อ Facebook ตามติดชีวิตแม่บ้านแขกนะคะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแอน จักรพงษ์ในการให้สัมภาษณ์ดังต่อไปนี้ เห็นคลิปให้สัมภาษณ์คุณแอน จักรพงษ์ในรายการแฉ ที่เธอมาอัปเดตงานการเรื่องราวความรักต่างๆก่อนอื่นบอกเลยนะคะว่าชื่นชมที่ทำงานเก่งและตอนนี้ก็สวยขึ้นมากแต่คุณแอนคะในฐานะผู้หญิงด้วยกันคุณแอนทำร้ายผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าแคทรีนา ซ้ำๆอยู่นะคะ ในการสัมภาษณ์ของคุณแอนกล่าวถึงผู้ชายเสมอว่าเขาเป็นแฟนของแคท ซึ่งไม่ได้แย่งมาปรบมือข้างเดียวไม่ดังเอาจริงๆนะคะมันไม่ควรต้องไปดึงชื่อแฟนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า ในเมื่อเขาเลิกรากันไปแล้วมันก็ควรให้เกียรติผู้หญิงด้วยกันไม่ใช่บอกว่านี่ไงเขาเลิกกับนางงามจักรวาลคนนี้แล้วมาที่นี่นะไม่ได้แย่งแต่อย่างใดค่ะ จนถึงเรื่องหนึ่งเทปที่ตัวเองได้ดูแล้วบอกว่าแฟนเก่าคุณแอนเห็นมาแล้วทุกคนรวมถึงผู้ชายเป็นพวกซาดิซึมนะคะเสพติดมากๆทั้งยังกล่าวอีกว่ามีแค่2คนก็คือแฟนนางงามเขากับฉัน ที่เขาทำกับฉันและนางงามแบบนันสต็อปได้ แล้วก็บรรยายเข้าไปถึงเรื่องไม่สมควรพูดอย่างมากอีกเรื่องก็คือซึ่งขออนุญาตไม่พิมพ์ตรงนี้ไม่โอเคที่จะเขียนเลยนะคะแต่พูดว่าคบมา6ปีคือเป็นระยะเวลาที่ตรงกับที่แคทเองคบกับผู้ชายคนนี้นะคะ แฟนนางงามคนนี้ควรจะถูกนำมาปู้ยี่ปู้ยำให้พูดกันขำขันแบบนี้หรือคะ ทราบหรือไม่ว่าตอนนี้แคทเอง เจอข่าวปล่อยภาพโป๊เจ้าตัวก็เครียดมากนะคะ ขนาดไปแจ้งความแล้วอะไรแล้วมันก็หาต้นตอไม่ได้ ก็ทำให้จิตตกไปเลยกับสิ่งที่เจอ โชคดี ที่แฟนปัจจุบันเขาเองช่วยเป็นกำลังใจให้ผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปได้ แต่คุณแอนคะ คุณแอนก็เป็นผู้หญิงเหมือนแคท เราควรเคารพซึ่งกันและกันนะคะ แน่นอนว่าเซ็กไม่ใช่เรื่องประหลาดที่จะเอามาพูด ไม่ได้ว่าสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว ใช่ค่ะ ไม่เถียง คุณจะพูดเรื่องของคุณอย่างไรก็ได้ จะโจ่งครึ่มขนาดไหนก็ได้ แล้วแต่คนฟังเขาจะตัดสินใจเอา แต่คุณแอนไม่มีสิทธิ์ยกเรื่องแฟนเก่าผู้หญิงคนอื่น โดยเฉพาะ การที่เธอเป็นคนที่รู้จักในสังคมมาเมาท์มอยสนุกสนานนะคะ เมาท์มอยให้พิธีกรท่านอื่นตาโตให้สังคมเซอร์ไพรส์ที่ได้ฟัง ดิฉันเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ว่าที่คุณแอนพูดออกมาได้ยังไงกัน คุณแอนทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่งด้วยคำพูดแบบนี้ได้อย่างไรกันคะ และที่สำคัญรายการแฉด้วยค่ะ คุณปล่อยให้มันเกิดขึ้นเลยเถิด และจอยกับอะไรแบบนี้ได้อย่างไรคะ มันหดหู่มากนะคะ ที่เอาเรื่องในมุ้งคนอื่นมาประจานแบบนี้ ข่าวสมัยนี้มันไปไวมากนะคะ แม้ว่าจะพูดกันคนละภาษา มันก็ไปถึงหูเจ้าตัวได้ไม่ยากค่ะ ทำไมแฟนเก่าคนหนึ่งที่เลิกกันไปต้องมาเจออะไรแบบนี้ เขาสมควรได้รับมันเหรอคะ ชื่อเขาสมควรต้องนำมาพูดทุกครั้งไปเหรอคะ แย่ใจคิดว่าถ้าน้องตัวเองโดนแบบนี้คงรับไม่ได้ค่ะ มันอายไหม ใช่ อาย แต่มากกว่าความอายก็คือมันเจ็บใจอะค่ะ ถูกเอาชื่อมาย่ำยีซ้ำๆกับอดีตที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้เลย คุณแอนดังด้วยความสามารถอยู่แล้ว คือถามคือเอาเรื่องพวกนี้ที่มันไม่สมควรพูดแบบนี้มาพูดสนุกปากทำไมคะ ในขณะเดียวกันกลุ่มแฟนนางงามก็ได้ออกมาปกป้องแคทรีโอนาเกรนะคะ ด้วยการประกาศแบนแอน จักรพงษ์เลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ